แหมซัมโบยังแกยังนิ่งครับนี่ครับไม่บังเลยครับปุ่นนะพูดนี่มีการย่อบอกโอ้สบายๆมีแค่นี้แหละครับแกก็เดินต่อเนื่องจริงๆครับพุทธซัมโบครับวางแข้งขวาปุ่นน่ะบอกเตะมาโลดไอ้บ่เจ็บดอกพะนะว่า มาโลดนั่นเด้ <laughs> โอ้ โดนนับเลยครับหมัดสายหมัดนี้ครับพุทธซัมโบโดนครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ทุกท่านครับผมบีมรีพอร์ตครับพาคุณผู้ชมมา recap อีกหนึ่งไฟแห่งศักดิ์ศรีครับมวยไทยปะทะเขมรครับนั่นคือนักชกไทยครับวันเฉลิมศิษย์สอน้องเจอกับพุทธซัมโบครับนักชกจากกัมพูชาหรือว่าประเทศกัมพูชาครับคุณผู้ชมครับ คู่นี้ต่อยกันในศึกชิงแชมเปี้ยน WBC มวยไทยในขนมต้มครับที่ประเทศออสเตรเลียครับวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาครับ มาดูฮะสถิตินี่ทางด้านของวันเฉลิมครับนักชกไทยจากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์วัย 36 ปีครับต่อยมา 216 ครั้งชนะไป 171 ครับวัย 36 ปีสูง 169 ครับขณะที่ นักชกจากกัมพูชาครับ 114 ครั้งชนะ 85 วัย 29 ปีครับสูง 170 เซนติเมตรนะครับก็ต่อยกันในพิกัดน้ำหนัก 61.2 กิโลกรัมครับตีเป็นปอนด์ก็ประมาณ 135 ปอนด์ครับคุณผู้ชมครับ เปิดตัวมาเรียบร้อยครับนี่ฮะ นักชกไทยเราครับหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ครับบ้านเดียวครับทางด้านของจานวันสลองครับ วัย 36 ปีครับ นั่นคือวันเฉลิมศิษย์สอน้องครับนี่ ดาวรุ่งจอมดีเดือดครับพุทธซัมโบครับปุ้นน่ะ มีการวอร์มกรามครับ ดูว่ากรามจะแกร่งจะแข็งหรือเปล่าครับนี่ฮะ พุทธซัมโบฮะ วัย 29 ปีครับเทียบสัดส่วนก็ดูว่าเราเนี่ยจะได้ดูหนากว่าครับ แต่ส่วนสูงละแน่นอนครับ ทางด้านของซัมโบนี่สูงกว่าครับ มาดูครับขออนุญาตบรรยายไทยผสมกับ ภาษาอีสานคือก็ครับพี่น้องครับ ขอบคุณแฟนมาแฟนมวยครับ FC ทางช่องคนข้อมวยครับ ขอมารวม คอมเมนต์สั่งสรรค์บรรยากาศในการเบิ่งคลิปม่วนๆน้ำกันก็แล้วกันครับผมมา ต่อยกัน5 ยกครับยกละ3 นาทีพัก2 นาทีครับ ไทยเนี่ยอีสานเนี่ยผสมผสานกันพี่น้องมาเบิ่งครับ มวยเขมรครับ ว่ากันว่านี่ก็เป็นดาวรุ่งครับ29 ปีครับ กะสิเอาความสดมาบดความเก่าครับ เพื่อที่จะเอาแซมนี่ไปอวดพี่น้องชาวเขมรว่าอย่างงั้นครับนี่ ครับออกสตาร์ทมายกแรกครับ จานพุทธซัมโบนี่กาดซ้ายครับหาจังหวะต่อยซ้ายครับ ยังนิ่งอยู่ครับธนวัฒน์เฉลิมครับ เพิ่งจะต่อยกันไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนครับ สดสดร้อนร้อนครับที่ประเทศออสเตรเลียครับ เสาร์22 กุมภาพันธ์ครับ แฟนหมัดแฟนมวย request เข้ามาครับอยากจะชมไฟต์นี้มาดูครับนี่นำเข้าไปนี่ โอ้ ไม่กลัวครับ29กับ36อายุนี่ห่างกัน7ปีครับ โอ้โดนหมัดซ้ายครับ สถิติการชกก็ดูว่าเรานี่ผ่านมวยมาเยอะกว่าครับ216ครั้งครับ ขณะที่นักชกจากกัมพูชาเขมรนี่114ครั้งครับ แล้วเป็นนักชกจอมดีเดือดครับ เปิดเกมย่างตอกตั้งแต่ยกแรกเลยพี่น้อง ดูครับถีบขวาสกัดทำลายจังหวะก่อนครับปีดซัมโบบอสนครับนี่ กะจะเอาฝีไม้ลายมือครับ ในสไตล์ของนักชกเขมรครับ เขาก็ ถือว่า ไม่เกรงกลัวครับ นักชกกำปั้นหนักจากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ครับ ดีกรีเราก็ไม่ธรรมดาครับท่านวันฉลองท่านวันเฉลิมเนี่ยนะครับ ดีโดนหมัดซ้ายครับหน้าหงายเหมือนกันครับ ท่านวันเฉลิมเนี่ยดีกรีแชมป์อ้อมน้อยรุ่น118ปอนด์ครับ แชมป์จ้อง7-4รุ่น122ปอนด์แล้วก็แชมป์มวยรอบ เชลริบูล่าครั้งที่5ครับนี่คืออดีตดีกรีแชมป์อย่างวันเฉลิมศิษย์สอนองครับ อดีตเพื่อนร่วมค่ายธนวันฉลองครับ ของกรุงศรีกาฬสินธุ์วางแข้งขวาเอาเมื่อหมดยกแรกก่อนครับ โอ้ยังคึกไม่เลิกครับพุทธซัมโบครับ มาลุยต่อยก2แบบต่อเนื่องครับ อาการสับมือชกฮะ อย่างว่านี่เป็นคลิปที่เพิ่งจะ ซัดกันไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนครับแฟนมวยครับ ว่าท่านได้โดนดีนี่ อาจจะภาพบ่ค่อยชัดเท่าใดครับ เป็นภาพ ถ่ายทอดสดจากทางรายการครับ แล้วก็นำมา recap ให้กับแฟนๆทางช่องคนคอมวยครับ ได้ติดตามรับชมบางแข้งซ้ายและโดนสับมือ เพิ่นเสียเพิ่นเก่าครับย่างต่ำแต่ได้ยกแรกครับนี่ฮะ ดูว่าแรงจะหมดหรือเปล่าครับ มาฮะ มวยไทยปะทะมวยเขมรครับยอดฝีมือครับ เพิ่น29 ปีเพิ่นกะสิว่าเพิ่นสดสันตัว ย่างต่ำเข้ามาเอาถีบครับ ขณะที่วันเฉลิมนี่ ก็เรียกว่าเป็นบั้นปลายช่วง อาชีพของนักมวยแล้ว36 ปีครับ แต่ดูว่าร่างกายก็ยังดีอยู่ฮะ วงในยัดเข่าซ้ายครับ อัมโบก็ วงในก็ถือว่า สู้ได้ครับมีความแข็งแกร่งครับแล้วก็ช่วงชกจะดีกว่าด้วยครับ เนี่ยศอกขวาแล้วโดนแข้งขวาอีกทีครับ หมัดแน่ ดู เขาเหมือนกับจะรีบๆครับ อาจจะคิดว่าทางด้านของวันเฉลิมเนี่ยอายุเยอะแล้วครับ เหี่ยวแห้งพละกำลังกับสีบดีเสียว่าเพิ่นพยายามจะเดินชนครับวางแข้งขวาครับเอาดูเอาดู เอาเขมรบ้างครับ จับตาดูนี่ครับทีมนี้ครับ จบแบบเจ็บๆครับ ห้าวจะจบแบบไหนจับตาดูครับ อิดซัมโบหาจังหวะดับเดินเข้ามาครับวันเฉลิมวางแข้งขวาเอาเตะหลุดครับแม่โอ้นิ่งจริงๆครับท่านวันเฉลิมครับ ขณะที่ พุทธซัมโบเนี่ยแกคึกครับ อาศัยความสดความหาวางแข้งขวาแล้วบัดซ้ายอีกทีวางแข้งขวาคืนมุ่นน่ะยังเย็ดหน้าบู้แบบสบายๆบ่เป็นหยังพี่ นำไปดูจานวันเฉลิม เอาไอ้จื้อบ้างดู เขมรครับ ห้าวแล้วเกิดแล้ววางแข้งขวาไป ขยับขยับเดินเข้ามาวางแข้งขวาอีกทีครับวางซ้ายคืนหมัดขวามาเอาจับได้ตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายคืนจับจับกดกดตีเข้าขวายัดเข้าซ้ายไปอ๋อครับเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่ยก2เท่านั้นครับ เกมระยะยาวดูว่าจบแบบไหนครับ แต่บอกไปก่อนว่าคู่นี้นี่จบแบบเจ็บๆไม่ครบยกครับ เกือบสิได้เป่าน้ำเอากันเพื่อพี่น้องเบิ้งเอาย่องเข้าไปสับอีกทีจับวงในตีเข้าซ้ายจับยัดเข้าขวามาโอ้สับต่อขวาไปโอ้ทันกันจริงๆครับคู่นี้ครับยัดเข้าซ้ายแล้วก็มีจังหวะที่แม่เหมือนจะหักเหลี่ยมกระตุกแล้วไม่ไปครับ เกมเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ3ยก3 นาทีครับ5 ยกครับพัก2 นาทีครับ ดูห้าวเหลือเกินครับพุทธซัมโบไป29 ปี <laughs> บทยก2ครับเดินกระเพกขา เปรี้ยเข้ามุมครับทางด้านของพุทธซัมโบครับ มาลุยต่อยก3ครับ ริงเกอร์สาวสวยจากออสเตรเลียครับ อยู่ป้ายฮะออกสตาร์ทมายก3ลุยต่อครับ ครึ่งทางครับ วันเฉลิมศรีสนองกางเกงแดงครับ พุทธซัมโบนี่กางเกงน้ำเงินนักชกเขมรกัมพูชาวัย29 ปีครับ อย่ามาเป็นการต่อยที่ประเทศออสเตรเลียครับเสาร์ที่22 กุมภาพันธ์ครับ แล้วก็เป็นการชิงแชมป์มวยไทยครับ เป็นแชมป์ WBC มวยไทยนายขนมต้มครับพิกัดน้ำหนัก 61.2 กิโลกรัมครับตีเป็นปอนด์ก็ประมาณ135 ปอนด์ครับ วางแข้งขวาครับเหลือไม่บ้างแล้วครับ โอดจังหวะนี้ก็แหมได้ลุ้นเหมือนกันครับ ความขยันจะโดนหักกระตุกไปครับแม่ โอ้แกเดินตั้งแต่ยกแรกจริงๆครับทางด้านของพุทธซัมโบครับ เอาเรี่ยวเอาแรงมาตีไหนฮะ ขณะที่วันเฉลิมเองก็ คอยดักคอยโต้ครับรอจังหวะ หลุดรวมของเจ้าซัมโบโดนแข้งครับเงือบไปแล้วก็วางแข้งขวาอีกทีขาอ่อน <laughs> ถือเตะดากไปดอกหนึ่งวางแข้งขวาเข้าอีกแล้วครับนี่ ยังมียิงแขวใส่ดิยิงแขวนำเข้าไปดูสับหมัดขวาอีกทีหมัดขวา แต่จังหวะยัง เหลื่อมนิดๆครับ มีน้ำโหครับมีน้ำโหครับ พุทธซัมโบมีสีนาตี เอาดู เริ่มที่จะ สะดุ้งโหยงเหมือนกันครับ เจ้าซัมโบวางแข้งขวาโอ้ยไม่บังเลยครับเตะเลยครับแขนหอยต้องแต่งเลยดิวางแข้งขวาควายอีกทีเอาโอ้ โดนชุดนี้ก็ไปเตะเอียงเลยครับ นี่กลายเป็นเตะล่อเป้าหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะแกไม่บังแล้วครับทางด้านของพุทธซัมโบครับวางแข้งซ้ายแล้วก็หมัดขวาโดนวางแข้งขวาอีกทีครับ โอ้โหนี่คุณผู้ชมดูแล้วก็ให้คะแนนไปด้วยครับ ยกสามนี่เรียกว่าวางแข้งขวานี่เตะเข้าเลย โอ้ยเตะฟงโดงครับบ่บังตีทิศ ยองมาดูจันนี่ครับวันเฉลิมแข้งขวาหนักจริงๆครับ วันฉลองนี่แข้งซ้ายแต่วันเฉลิมนี่แข้งขวาครับ จากน้องกรุงศรีกาฬสินธุ์คือกันครับอดีตเพื่อนร่วมค่ายวันฉลองครับท่านของเจ้าวันเฉลิมครับวางแข้งขวาอีกทีโอ้โห เตะมันจริงๆครับเตะมันตีนมันแข้งดีเหลือเกินพี่น้องเอ้ยวางแข้งขวาพุ่นน่ะ โอ้บ่แมนสีโค้งเริ่มสีแดงแล้วที่พี่น้องเอ้ย บ่บางจักเทียดิพ่อใหญ่พุบซัมโบน่ะโอ้นี่ครับ แกเดินครับแต่เดินไปโดนครับ ขยับขยับเข้ามาหมดยกที่3ครับโอ้โห เตะเถิดเทิงจริงๆครับ มาลุยต่อยก4ครับคุณผู้ชมจับตาดูยก4ให้ดีครับ มีช็อตที่ต้องบอกว่าสะใจแฟนมวยชาวไทยเป็นอย่างมากครับ มาดูครับออกสตาร์ทมายก4ครับ ยังคงเป็นรูปเกมเดิมครับ พุทธซัมโบเป็นฝ่าย เปิดเกมย่างเข้ามาแลกแข้งนี่พุ่นน่ะบอกสบายๆครับเริ่มพายมือบอกเตะมาหลดไอ้บ่เป็นหยังมาต่อไป บ่เป็นหยังตีทิศ มาหลดนั่นเด้ <laughs> โอ้ โดนนับเลยครับหมัดสายหมัดนี้ฮะพุทธซัมโบโดนครับ โอ้ยังครับยังมีสติสู้ต่อได้ครับ โอ้จะปิดเกมเลยไหมครับ วันเฉลิมดูยังนิ่งครับ แหม ไม่เร่งเท่าไหร่ครับหาจังหวะค่อยๆ ไม่อยากจะเพลี่ยงพล้ำครับ ขณะที่ ซัมโบเองก็เหมือนจะฟื้นแล้วครับ โอ้โดนหมัดซ้ายหมัดนั้นเข้าไปนี่ เกือบเลื่อมหอมกลับบ้านเลยพึ่ง จังหวะเมื่อสักครู่นี้วางแข้งขวาอีกทีจับได้แล้วก็วางแข้งขวาเต็มเต็มครับโอ้โห เอาเริ่มศูนย์เอาโดนเหมือนกันครับระวังครับวันเฉลิมโดนนะจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับมีเอาโดนเหมือนกันวันเฉลิมเอารอดมาอู้จังหวะจู่โจมของทางด้านของซัมโบครับ โอ้ช็อตนี้วันเฉลิมต้องตั้งหลักเอาโดนหมัดซ้ายครับโอ้ จังหวะนี้หมัดซ้ายที่ เป็นช่วงวิกฤตเหมือนกันครับวันเฉลิมโดนช็อตนี้เข้าไปหมัดซ้าย โอ้ต้องตั้งหลักต้องสมาธิให้ดีครับ ทำเป็นเล่นไปได้นับคำแต่ก็จริงนะแต่จังหวะที่โดนหมัดเขาก็ออกอาการเหมือนกันครับ จะได้ใจหรือเปล่าครับพุทธซัมโบครับ29 ปีสดๆห้าวๆครับจับเตะโอ้โห หายปังงางลงไปครับ พยายามมาทีบสายหมัดซ้ายครับปู แม่เสี่ยววับเหมือนกันครับวูบวูบวับวับเข้าวันเฉลิมครับ เดี๋ยวมาต้นยกเราได้นับ8ไปก่อนครับ แกก็ขยับมาบังหมัดซ้ายครับนี่ครับพยายามจะบวกศอกโมกหมัดครับ โอ้นี่ครับ เขาก็จู่โจมหนักเหมือนกับศอกซ้ายไปแล้วก็โดนจับจับจับขวางขวางครับ ไปปลายยก4แล้วครับ เป็นช่วงจังหวะที่ นาที เขาทำต่อเนื่องครับ พุทธซัมโบขยับขยับยางเข้ามาวางแข้งซ้ายเอาโดนแข้งครับเตะขวาเข้าไปที่ระหว่าง ฝีข้างด้านซ้ายครับ บ่บังครับกาสีบวกแรกอย่างเดียวครับ คึกอีหลีครับพุทธซัมโบนี่ครับ ยางมาแต่ยกแรกครับพี่น้อง ยังเดินต่อเนื่องครับ ขณะที่วันเฉลิมก็เริ่มเป่าปากขึ้นกันครับสับศอกครับโอ้นี่ศอกแถมอีกทีหนึ่งครับ <laughs> โอ้ยดูครับ แกเดินต่อเนื่องไม่หยุดจริงๆครับโดนดับแล้วก็ยัดเข้าซ้ายโอ้โหนี่ยิ่งกว่าเตะฟรีคิกครับดอกนี้ครับ แทบจะคลานเลยครับโดนช็อตนี้เข้าไปครับจับจับจับหักหักหักดันยัด เริ่ม ช้าเหมือนกันครับ ไปปลายครับพุทธสมบูรณ์หมดยกที่4ครับ เป็นยกที่ ดุเดือดเผ็ดมันเร้าใจจริงๆครับ ยังมีอีกหนึ่งยกครับให้ได้ลุ้นกันแล้วก็เดือดจริงๆในยก5ครับมาดูยก5ยกนี้ครับ มีช็อตยั่วยวนแล้วก็ กวนประสาทกัน หลายจังหวะเหมือนกันครับเปิดแก้เหมือนเดิมครับ ทางด้านของพุทธซัมโบครับจับเดินมาตอนแข้งขวาครับวางแข้งขวาอีกที แขนซ้ายเลือบโจลมัดพุยมาครับปู แกแบบสบายๆครับ ยังสดยังห้าวครับ5 ยกเดินได้ต่อเนื่องจริงๆครับพุทธซัมโบครับ ขยับขยับจดจดจดจ้องวางแง่งขวาครับนี่ครับวางขวาอีกที แหมซัมโบยังแกยังนิ่งครับนี่ครับไม่บังเลยครับปุ่นนะพูดนี่มีการยั่วบอกโอ้สบายๆมีแค่นี้แหละครับแข้งขวาไม่หนักแล้วว่าอย่างกันครับทางด้านของวันเฉลิมเตะไปก็ทำให้พุทธซัมโบนี่แกออกอาการแบบโอ้ย บ่เป็นหยัง เด็กมันยั่วครับ เด็กมันยั่ววันเฉลิมเอาไงดีครับ ขยับขยับขยับเข้ามาวางแข้งขวาหลุดครับโอ้ดูครับ แกก็เดินต่อเนื่องจริงๆครับพุทธซัมโบครับวางแข้งขวาพุ่นน่ะบอกเทมาโลดไอ้บ่เจ็บดอกพะนะว่าโอ้ยวันเฉลิมก็คิดในใจว่ามันคือ ยั่วแท้เนาะเอาจังไหนดีครับ กำลังวางแผนอยู่ว่าจะหาจังหวะไหนที่ปิดเกมดีวางแข้งขวาครับหมัดโอ้โหจะโดนจังหวะนี้ จะต่อยหมัดแต่โดนหวดขึ้นก้านคอจังหวะเมื่อสักครู่นี้ดีว่าน้ำหนักไม่ค่อย มีเท่าไหร่ครับก็เลยทำให้ ซัมโบนี่ก็จับเดินเข้ามาแล้วก็สับศอกเอามึงดู เด็กมันยั่วต้องสับอีกที จังหวะนัวเนียวงในจับกดหักบิดดันครับแม่ เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ ด้วยความยั่วด้วยความกวนประสาทครับ พุทธซัมโบขยับขยับมาวางแข้งขวาครับวันเฉลิมเตะขวาแล้วก็หมัดขวายิงแล้วหน้าหงายเลยครับบอก <laughs> ไม่เป็นไรโอ้มันมึนจริงๆครับเขมรรายนี้ครับแม่ วางแข้งขวาครับผู้เตะกระเด็นกระดอนครับขยับขยับเข้ามาจับกดสับซ้ายครับ ยัดเข้าซ้ายคืนยัดเข้าขวามาซ้ายคืน จับในแล้วก็กดศอกซ้ายครับแม่ ถือว่าได้ลุ้นครับ ท้ายไปปลายครับยก5ครับ แกต่อยไปแกผายมือไปครับ ไม่รู้ว่าแกผายเพื่ออะไรครับ จะยั่วเพื่ออะไรครับตัวเองเป็นรองอยู่ต้องรีบเดินทำครับธนาพุทธซัมโบครับ กลายเป็นจังหวะนี้โดนแข้งขวาครับขยับเข้ามาแล้วก็จับปงในแล้วสับศอกตอกไปอีกดอกหนึ่งครับ มาจับตาดูจังหวะต่อจากนี้ครับผู้ชมครับจังหวะที่ซัมโบขยับเดินเข้ามาแล้วก็โดนศอกครับ จับสับศอกซ้าย หันมาครับ ถือว่าวันเฉลิมก็เริ่มเห็นช่องแล้วครับจังหวะที่จะปิดเกมครับจนมามีจังหวะประจวบเหมาะที่ซัมโบขยับเดินมาสับศอกครับนี่ โอ้เดี๋ยวกาจะศอกกลับมาโดนศอกขวาครับของธนวันเฉลิมครับนี่ดูช้าๆครับ กาจะ งังมัดถือกศอกเขาเสือก็ไปปลายข้างครับโอ้ล่วงเลยครับ เขมรล่วงครับโอ้ แทบได้เป่าน้ำเอากันครับดูครับนอนนิ่งครับ นี่โดนช็อตนี้เข้าไปเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหหายซ่าเลยครับนี่ครับธนวัฒน์เฉลิมสิทธิ์สอน้องครับปิดเกมไปในยกที่5ครับโอ้โหนี่แกข้าวเกินไปแล้ว อาจจะ เคลี้ยงหมัดกลับครับสุดท้ายครับหลับ ร่วงกลางอากาศครับ นี่ฮะดาวยั่วจากเขมรสุดท้ายก็ นอนแผ่หลายกลายเป็นพลาดโดนน็อกไป เสร็จนักชกไทยครับ ก็คว้าแชมป์ WBC นายขนมต้มครับรุ่น 61.2 กิโลกรัมได้สำเร็จครับสำหรับวันเฉลิมสิทธิ์สอนองครับนำมาฝากแฟนๆทางช่องคนคอมวยนะครับวาจาใดไม่สุภาพขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตบรรยายความมันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ